สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมไม่ได้ผมเองครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Mini World กัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างกำแพงกับหลังคาตรงนี้เดี๋ยวเรา จะทำให้ทึบเลย อย่างแรกเดี๋ยวเราต้องขุดดินให้มันแบบโล่งๆก่อนนะทุกคน โอเค ชึบชึบชึบ โอ้ย ที่คนโพด แล้วก็มาค้าตรงนี้ โอเค ก็มาขุด แล้วทำหญ้านะแบบนี้ แล้วก็เราจะทำกำแพงเลยแล้วกันนะทุกคน กำแพงกำแพง แล้วก็วางขีดตรงนี้สลับฝั่งกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเอ่อ ต่อขึ้นมาแล้วก็ตัดต้นไม้ส่วนนี้ มันงอกออกมาแล้วทุกคน แล้วก็วางหิน เป็นกำแพง ชึบชึบชึบโอเค เดี๋ยวเราไปขุดทรายกันก่อน ชึบเอามาทำกระจก ง่าย เอาถ่านใส่เข้าไป แล้วก็มาวางกระจกตรงนี้ ชึบชึบ ชึบ ชึบ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย